สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่เกม LOL Wildrift นั่นเองนะครับผมนะฮะในวันนี้ผมจะมาบอกบั๊กนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัว LeeSin นะครับผมนะก็เป็นบั๊กที่หลายคนที่จะเขาเรียกว่าส่วนน้อยดีกว่านะฮะที่จะมีคนรู้นะครับผมนะซึ่งบั๊กนี้เกิดได้จากการคือ มันทำยากอะเอาง่ายคือทำยากมากนะครับผมที่จะติดบั๊กนี้ได้นะครับผมนะเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่บั๊กที่แบบ โกงหรือว่าทำให้ตัวละครเก่งขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมนะมันเป็นอะไรที่แบบเสียเปรียบมากกว่านะครับผมน่าจะทำบั๊กนี้นะฮะก็เอาง่ายคือดูเพื่อความบันเทิงกันละกันนะครับผมนะฮะซึ่งบั๊กนะครับผมนะในการทำนั่นก็คือมันจะลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยผมมันจะลอยอยู่งี้ค้างตลอดเลยนะครับผมนะฮะซึ่งในการทำนะครับคือผมขออธิบายก่อนนะฮะเพื่อแบบประกอบความเข้าใจเนาะก็ผมจะใช้ Twisted Fate นะตัวไพ่นะฮะแล้วก็อลิสนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่อลิสดิอากาลินะครับผมนะฮะซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่าตัวอากาลิเนี่ยเวลาปา skill เนี่ยมันจะสามารถที่จะปา skill แล้วผมจำไม่ได้นะอันนี้เป็นที่เป็น skill กงจักรแล้วกดอีกทีมันจะตามศัตรูไปนะครับผมนะ ผมจะให้ Twisted Fate เนี่ย warp นะครับผมนะระหว่าง warp ก็ให้อากาลิเนี่ยปา skill นะครับผมนะแล้วก็ Twisted Fate warp ปุ๊บแล้วก็ให้อากาลิเนี่ยกด skill ตามนะฮะแล้วผมก็จะใช้ LeeSin ฮะใช้ skill หนึ่งต่อยแล้วก็ตามอากาลิไปอีกทีซึ่งมันจะ bug ประมาณนั้นประมาณไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะโอเค ก็อันดับแรกผมก็พา มาฟาร์มก่อนนะเพราะว่าผมจะใช้เขาเรียกว่านะผมจะใช้รองเท้าในการ warp ด้วยนะครับผมนะฮะผมจะให้ Twisted Fate ฟาร์ม โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมาประจำที่นะครับผมอันนี้ ผมยังงงอยู่แป๊บนึง หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยม โอเคผมจะให้ Twisted Fate warp นะครับผมแล้วก็ให้อากาลิปา skill นะแล้วผมก็จะปา skill ใส่อากาลินะครับมันก็จะตามกันไปเป็นแถวเรามาดูกันซึ่ง bug มันเกิดขึ้นได้ไงเดี๋ยวมาดูโอเค เนี่ยผมโอ้เดินตามไปติดเลย <laughs> โอ้ไปแล้วโอ้โหเนี่ยผม เนี่ยอากาลิก็จะอยู่ตรงนี้แต่ผมเนี่ยฮะ bug ติดแล้วนะครับผมนะนี่ bug LeeSin เป็นไง คือสังเกตจอยสติ๊กผมนะคือจอยสติ๊กผมนี่คือผมเดินตลอดเวลานะโอ้อะไรพิเศษอยู่นี่ เนี่ยผม คือกด skill อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะครับผมนะ เนี่ยผมกด skill อะไรก็ไม่ได้เอ้า กด skill 2หลุด ซึ่ง ผมลืมบอกนะฮะว่า skill 2เนี่ยบางครั้งมันก็หลุดบางครั้งมันก็ไม่หลุดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบกันแล้วกันนะเรามาลองดูกันว่ารอบต่อไปคือ skill 2มันจะหลุดหรือเปล่า คือถ้ามันทำติดแบบ bug แบบสมบูรณ์แบบเลยนะมันจะทำยังไงมันก็ไม่หลุดอ่ะมันจะค้างอยู่แบบนั้นเลยฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคฮะ bug ติดไปที่เรียบร้อยฮะนี่ครับผม นี่ครับผมมันก็จะค้างแบบนี้เลยฮะ โอ้โห เนี่ยสังเกตดูว่าผมเดินตลอดเวลานะครับผมตอนนี้มันก็จะไม่ติดนะฮะ เขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่ามันก็ เดินไม่ได้มันค้างนะครับผมนะซึ่งมันเหมือนปิงเลยเหมือนเน็ตหลุดอะ นี่แหละครับผม กด skill อะไรก็ไม่ได้ เนี่ยผมดูสังเกตดูผมเดินตลอดเวลาเลยฮะ เดินเป็นวงกลม กด skill ก็ไม่ติดซึ่งรอบที่แล้วคือผมกด skill 2แล้วมันหลุดใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะว่ารอบนี้มันจะหลุดหรือเปล่าแต่ขออยู่แบบตรงนี้นานๆกัน ไหนๆก็ติดแล้วติด bug ละ เนี่ยครับผม โอ้โห คำแรงคำยังไงมันก็เดินออกไม่ได้เนี่ยคือมันค้างอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลย ซึ่งยังสามารถที่จะรับ damage ได้นะคือถ้ามันทำจริงๆถ้าโอกาสเกิดขึ้นจริงๆในเกมถามว่ามีไหมมันก็ มีนะแต่มันโอกาสยากมากกันแล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ดูนะว่า มันหลุดหรือเปล่า เอ้าเอาหลุดเอาหลุดแต่เดินไม่ได้เนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมใช้ skill ก็ หลุดนะครับผมนะหลุดแต่ว่ามันเดินไม่ได้เห็นปะโอ้เป็น bug ที่แบบทำอะไรไม่ได้อ่ะ เนี่ยผมกด skill 2ก็ไม่หลุดฮะ เนี่ยคือ bug แบบสมบูรณ์เลยอันนี้คือทำอะไรไม่ได้เลยติดยาวฮะ แบบนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองตายดูนะครับผมว่ามันจะหาย bug หรือเปล่า โอเค โอเคให้เพื่อนฆ่าฮะ เฮ้ย คีปทันปะเนี่ย กระทันปะเนี่ย โอ้เรียบร้อยไม่ทันโอ้จบเลยเฮ้ยกะว่าจะดูว่าตายแล้วเกิดใหม่มันจะหายหรือเปล่า แต่ผมว่ามันก็น่าจะหายแหละเอาจริง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคฮะ ฮึบ เอ้า ไม่ติด รอบนี้ไม่ติดฮะไม่ติดบั๊กคือเอ้ยทำไมวะทำไม หรือว่าผมอยู่ไกลไปวะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอเคตอนนี้ก็ skill ก็ cooldown ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ ปุ๊บ เอ้าไม่ติดอีกอะ นู่นไปนู่นแล้วครับผม ไม่ติด ผมอาจจะอยู่ไกลเกินไปนะครับผมนะฮะคือมันสุดระยะผมต้องให้มันเผื่อนิดนึงเพราะว่า เวลาอันนี้ไปอากาลิพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะมันอาจจะสุดระยะ เฮ้ยเชี่ยงงว่ะเดี๋ยวไอ้ทำติดรอบเดียวอยู่วะกูแป๊บนึงฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองทางนี้แบบไกลแบบไกลๆดู ไอ้เฮ้ยอยู่ในพุ่ม ไอ้ระยะโอ้โหมันใกล้เกินอะ มันใกล้เกินว่ะ ให้ทวิสเฟสเดินอีกโอเค โอ้ยเฮียคลิปมันเห็น อ๋อเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยแม่งคลิปแม่งตัววุ่นวายชิบหายเลย แป๊บนึงเคลียร์คลิปก่อน โอ้ยเฮียคลิปมันก็มาเรื่อยๆอยู่ดีวะ เดี๋ยวผมจะลองให้ทวิสเฟสอยู่ในป้อมลึกๆก็แล้วกันนะ โอเคแล้วผมอยู่มุมนี้โอเค คลิป โอเคประมาณนี้ได้อยู่ โอเคอะ โอเครอบนี้ยาวจริงละโอเคให้ทวิสเฟสเดินนิดนึง อ๋อ เอาเหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งตายเลยโอ้โหว่าไปอยู่จุดเดิมดีกว่านะ คีปแม่งวุ่นวายอะ โอเคฮะเรามาอยู่จุดเดิมกันดีกว่า โอเคประมาณนี้ วัดระยะกันก่อนฮะไม่ได้ครับผมเพราะว่า skill แม่งมันนานนะเขาเรียก cooldown นานขี้เกียจรอฮะ เฮ้ยเต่าเคลียร์เต่ากันเดี๋ยววิ่งตัดหน้าเฮ้ย มันวิ่งกลับพอดีไม่เป็นไร ว้าว โอ้ยอ๋อนี่นะครับติดละเนี่ยโอ้มันต้องให้ไปไกลสักระยะหนึ่งก่อนเนี่ยผมมันก็จะติดบั๊กค้างกลางอากาศประมาณนี้เลยฮะ นี่ครับผม เป็นไง <laughs> โอ้บั๊กนี่คือ โอกาสติดยากมากแต่ก็คงไม่มีใครทำหรอกนะครับผมนะคือมันเสียเปรียบอ่ะทำอะไรไม่ได้ เนี่ยครับผม เห็นป่ะ เดินแล้วไม่ได้เลย skill ก็ไม่ติดโอเค skill เอ้าไอ้ที่รอบนี้ skill 2ออกเฉยเลย โอ้อะไรวะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกรอบนึงนะครับผมแถมเป็นมุมมองของอากาลินะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะเห็นมุมมองอยากเห็นมุมมองของอากาลินะว่าตอนมันวิ่งเนี่ยมันเป็นยังไงว่าไปสุด map เลยนะเดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมองของอากาลินะครับผมนะซึ่งตัว ผมจะเอาเป็นตัวจีนก็แล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นคนเดียวนะฮะเล่นคนเดียวผมมูเขาเรียกว่ามึน นะครับผมนะฮะ เขาเรียกว่า มันไม่ทันอ่ะ โอเค ผมใช้โทรศัพท์เข้าฮะอันนี้ เอาจริงความคิดผมนะคือผมอยากให้ Twisted Fate นะฮะคือ warp ปุ๊บแล้วก็ใช้อันนี้เลย ใช้ ulti แล้วก็ใช้ skill ของรองเท้าอะ warp ผมอยากให้มัน warp 3ต่อแต่ผมทำไม่ได้ไอ้เหี้ยปราสาทผมไม่ได้สัมผัสอะไรขนาดนั้นไงไอ้ ใครทำได้นี่แบบโคตรโคตรสุดเลยนะ โอเคฮะเดี๋ยวลองดู เฮ้ย เอ้าไม่ไปอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ผมอยู่ข้างหน้าฮะมันก็เลยแบบดัก มันก็เลยแบบเตะก่อนนะ skill ไปถึงก่อน โอเคฮะผมว่ามุมเดิมดีกว่าฮะเอา2คนดีกว่ามันจะได้ง่ายฮะ2ตัว โอเค แล้วก็พุ่งโอ้เนี่ยโอ้โหแขนอย่างยาวเลยอู้กระโดดกระโดดโอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้โห เอ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้อีกตัวนะครับผมนะ warp ตามมา แนวใช้รองเท้า warp เอามันง่ายดิ warp เข้าบ่อแม่งเลย เดี๋ยวผม ปั๊บมายังมาแล้วอู้ ประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับมุมมองของอากาลินะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม bye นะก็ถือว่าพามาดูบั๊ก LeeSin ขำๆเฉยๆนะฮะ